บทสวดบูชาพระราหู ขอให้ทุกท่านตั้งจิตแน่วแน่ ตั้งใจสวดตาม เพื่อความเป็นสิริมงคล ควรสวดในเวลากลางคืน โดยเฉพาะช่วงเวลา สามทุ่มถึงห้าทุ่ม หากหมั่นสวดทุกวัน จะช่วยเสริมดวง แก้เคราะห์ เสริมลาภบารมี ให้พ้นจากอุปสรรค ปัดเป่าความมืดมน ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน และความรัก นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดบูชาพระราหู ฉบับนิยม คะพุทธปันทูทานัง อะระหัง สุคะโต ราหุนะโมพุทธายะ ปฐมัง ราหูจันโท ทุติยัง ราหูเทโว ตติยัง ราหุพรัหมา จตุถัง ราหูอินโท ปัญจมัง ราหุนาคา ฉัฏฐัง ราหูอาฬา สัปตมัง ราหุสักกา อัฏฐมัง ราหุเกสโป นวมัง ราหุอาคัจฉายะ สัพพทุกขังวินาสันติ สัพพะภะยังวินาสันติ สัพพะโรคังวินาสันติ สัพพะลาภังภะวันตุเม อธิษฐานจิตในใจถึงสิ่งที่ต้องการ แล้วกล่าวว่า สาธุ สาธุ สาธุ